อาหารกลางวันที่ทำงานวันนี้ปลาอบนะคะ เฟรนช์ฟรายขนมปัง เบิงเด้อกินเป็นตาจอยบ่พี่น้องจ๋าที่ทำงานนะ <laughs> ไม่ห่อข้าวมาเนาะถ้าได้ข้าวแล้วอร่อยเลยนะเนี่ยปลาน่ากินอยู่นะคะ มาจ้าพี่น้องจ๋าแซ่บๆด้วยกันอืมกลับถึงบ้านเย็นนี้ วิ่งตาแตกนะคะ หาข้าวสั่นเลยล่ะพี่น้องเอ้ย อ่า อาหารฝรั่งนี่ก็เลิศหรูแล้วนะคะ โชคดียังเป็นปลานะ ถ้าเป็นเนื้อยายจ๋าก็ต้องอดนะคะ คงกินเฟรนช์ฟรายกับขนมปังอย่างเดียว แต่ว่าเชฟเขาจะรู้นะคะว่ายายจ๋าไม่กินเนื้อเนาะเขาก็จะทำปลาหรือไก่ให้ยายจ๋านะคะ เราอยู่กันมานาน มาค่ะ กินข้าวด้วยกันจากเบลเยียมจ้า พี่น้องจ๋าแซ่บๆดูแลสุขภาพกันนะคะ